มาแล้วครับ เดินทางออกมาแล้ว ยักษ์เขียว ก็ลำใหญ่พอสมควรครับ ก็ผ่านข้างๆลูกปูนเราไปนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ แต่งหน้าลูกปูนเสียบตะขอเสียบ หมุดน็อต ล็อกสะพาน บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้ครับ อากาศดี แดดก็เริ่มมาครับ โอ้ งวงช้างขึ้นไปแล้วงวงช้าง เสร็จแล้ว ช่างปูนเสร็จแล้ว ยักษ์ใหญ่มา อยู่ห่างจากเราก็ประมาณ น่าจะประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรนะฮะดูใกล้ๆดูนี่นี่เป็นลูกปูนของเราครับ กับเรือนะ ถ่ายลูกปูนกับเรือใกล้ๆกันให้ดู โอเคครับ สวยงามมากครับโอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวทำงานต่อครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามขอบคุณครับ